อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยว part นี้เราจะมาเขียนหน้าเว็บนะครับ ให้มันเชื่อมต่อกับตัวฐานข้อมูลที่เราสร้างไว้นะครับ ที่สร้างไว้ตอนนั้น part ที่แล้วจะเป็นตัว store นะครับ แล้วก็เป็นตาราง product เนาะเดี๋ยวเราจะเขียนให้มันแสดงออกมานะครับ ทีนี้ขอหน้าแรกก่อน หน้าแรกเดี๋ยวเอาเป็นใส่เป็น เป็นชื่อนะครับ เป็นชื่อตัวเอง แล้วก็จะมีลิงก์โยงไปหน้าเพิ่มข้อมูลกับโยงไปหน้าโชว์ข้อมูลนะครับ ก็มาอย่างนี้นะครับ อันนี้สร้างไฟล์ขึ้นมาใหม่ อ่ะเดี๋ยวเราลบไฟล์นี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวเริ่มใหม่เดี๋ยวต้นเลยนะครับ อย่าลืมว่าต้องเซฟงานไว้ในโฟลเดอร์ htdoc นะครับ htdoc นะครับ นี่ htdoc ตัวนี้นะครับ ในตัว XAMPP ที่เราติดตั้งไว้ แล้วก็ htdoc นะครับ ไฟล์จะต้องอยู่ในนี้นะครับ มันถึงจะรันขึ้นหน้าเว็บได้นะครับ ตัวภาษา พี เอช พี ถึงจะทำงานนะครับ อ่ะทีนี้กด new file ขึ้นมาใหม่ตรงนี้ครับ new file หรือไปที่ไฟล์แล้วก็ new file ตัวนี้ก็ได้ครับ เช่นเดียวกันนะครับ อ่ะอาจารย์กดตรงนี้นะครับ new file ปุ๊บ new file เสร็จแล้วนะครับ อาจารย์ตั้งชื่อว่า index ครับ .html นะครับ ที่ใช้คำว่า index เพราะว่ามันเป็นค่าพื้นฐานของเขานะครับ ว่าถ้าไฟล์ไหนเนี่ยชื่อว่าไฟล์ index ไฟล์นั้นจะเป็นไฟล์แรกที่ถูกเรียกขึ้นมาเพื่อใช้เป็นหน้าเว็บหลักนะครับ ถ้าตั้งชื่อว่า index นะครับ แล้วก็ที่ ใช้เป็น .html เพราะว่าหน้านี้มันเป็นหน้าที่ว่าเดี๋ยวเราแสดงชื่อเฉยๆ แล้วก็แสดงลิงก์สำหรับโยงไปที่หน้าอื่นๆนะครับ ไม่ต้องมีการรันภาษา พี เอช พี อะไรนะครับ ก็เลยไม่ต้องใช้นามสกุล .php นะครับ ใช้เป็น .html เฉยๆนะครับอ่ะทีนี้เพื่อความไวครับ ตรงนี้เราสามารถพิมพ์ใน วี เอส Code นะครับ เราสามารถพิมพ์คำว่า html อ่ะ htm เฉยๆก็ได้ครับ แล้วตัวนี้มันจะมีตัวนี้อ่าตัว guideline ขึ้นมาให้ตัวเนี้ยครับ เรากดตัวนี้ครับที่มีเลขห้าปุ๊บ อ่ะมันจะสร้างโครงสร้างมาให้เราอัตโนมัตินะครับ อ่า อันนี้อาจารย์ตั้งว่าเป็นหน้าหน้า home แล้วกันนะครับ อันนี้ title คือชื่อของหน้าเนาะ ทีนี้เราจะมาเขียนโค้ดข้างในตัว body นะครับ เพื่อให้ให้หน้าเว็บมันแสดงผลนะครับ อาจารย์ก็จะใส่ชื่อไปเลยนะครับ พิมพ์ชื่อไปได้เลยนะครับ ยืนสุข enter มาเพื่อความสวยงาม พี ซี เอ็ม จุดสามซับสองอะไรเงี้ยครับ เลขที่ หนึ่งอ่านะครับ ลองเซฟแล้วลองปึ๊บ Ctrl S นะครับเซฟแล้วมาดูที่หน้าเว็บนะครับ refresh หนึ่งทีปึ๊บ โอเคครับ ชื่อขึ้นแล้ว อย่างนี้ชื่อขึ้นแล้วนะครับ แต่ว่าที่เว้นบรรทัด enter บรรทัดลงมาไม่ขึ้นเพราะอะไรครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่คำสั่งให้มันนะครับคำสั่งขึ้นบรรทัดใหม่ก็คือตัว br นะครับ เปิดปิดอย่างนี้ ชึบอ่ะขึ้นบรรทัดใหม่แล้ว เราแค่นี้ก็พอครับ ให้มันแสดงผลได้ นะครับเราจะ br ลงมาอีกบรรทัดหนึ่งนะครับ ทีนี้บรรทัดนี้เดี๋ยวเราจะแสดงลิงก์นะครับ ลิงก์เพื่อให้โยงไปที่หน้าอื่น เดี๋ยวจะลิงก์โชว์ไปหน้าที่โชว์ข้อมูลก่อนนะครับ ใช้เป็นแท็ก A ครับ แล้วก็ href นะครับ href ตัวนี้ ตัวนี้ใช้สำหรับใส่ลิงก์ที่เราจะจะไปหน้าที่เราจะไปนะครับ เอ่อเป็นหน้าโชว์ dot php นะครับ หรือดูดีๆนะครับ เขากำหนดชื่อมาแล้วก็ใส่เป็นเป็นชื่อที่ไฟล์ที่เขากำหนดนะครับ สร้างไฟล์ให้ถูกนะ ทีนี้ tag A ใช่ไหมครับ tag A อ่ะระหว่าง tag A เปิดกับ tag A ปิดตรงเนี้ยครับ เนี่ยที่มันกระพริบกระพริบอยู่เนี่ย ก็ใส่เป็นคำข้อความที่เราจะต้องการให้มันแสดงผลเพื่อคลิกที่ข้อความนั้นแล้วลิงก์ไปที่ที่หน้าโชว์นะครับ อาจารย์ก็จะใส่คำว่า แสดงข้อมูลแล้วกันนะครับ แสดงข้อมูล แล้วกด save นะครับ แล้วมา refresh ปึ๊บ อ่ะ มันก็จะขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้ว แต่ทีนี้กดแล้วมันยังไม่ไป เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันมาที่หน้าโชว์แล้ว แต่ว่าเรายังไม่ได้สร้างไฟล์ show dot php ขึ้นมา มันก็เลยไม่พบนะครับ โอเค อ่ะ เข้าไปใหม่ อ่ะ ทีนี้เอาอีกลิงก์หนึ่งนะครับ จะสร้างลิงก์ให้เสร็จก่อน ตัวนี้ copy ได้เลยครับ copy มันลงมาได้เลย enter อ่ะ copy มันลงมาได้เลยครับ เดี๋ยวเรา copy ตัว br ตัวนี้มาด้วยนะ ให้มันเว้นบรรทัดนะครับ แต่ตัวนี้ไปที่หน้าเพิ่มข้อมูล อาจารย์จะใช้คำว่า insert form แล้วกันนะครับ insert form insert underscore form แล้วกันนะครับ .php แล้วนี้ก็จะเพิ่มใช้คำว่าเพิ่มข้อมูลนะครับ เพิ่มข้อมูลปึ๊บกด save ครับปึ๊บอ่าโอเค เรียบร้อย อันนี้หน้าแรกเอาให้มันโชว์เฉยๆแค่นี้พอจบไม่ต้องทำอะไรเยอะนะครับ ทีนี้เราจะไปที่หน้าโชว์นะครับ หน้าโชว์ข้อมูลนะครับ เราก็สร้างไฟล์ใหม่ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ สร้างไฟล์ใหม่ตรงนี้แล้วก็พิมพ์ชื่อให้เหมือนกับตรงนี้นะครับ เพื่อให้มันลิงก์ไปเวลาเรากดนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งถ้าใน วี เอส Code ตัวนี้ครับ มันเป็นลิงก์อย่างเงี้ยอยู่แล้วครับ เราสามารถกดปุ่ม Control ที่คีย์บอร์ด Control แล้วก็คลิกซ้ายได้เลยครับ มันจะบอกว่าโอ้คุณยังไม่มีไฟล์นี้นะ คุณจะสร้างไฟล์ใหม่หรือเปล่านะครับ เรากด create file ตัวนี้ครับปึ๊บอ่ามันจะ create ไฟล์ขึ้นมาทันทีอัตโนมัตินะครับ หรือจะไม่สร้างอย่างนี้จะไปอ่าสมมุติลบ จะไปสร้างแบบปกติก็ได้ครับ ก็ไม่ผิดนะครับอ่า new file ขึ้นมาใหม่ตรงนี้ก็พิมพ์ชื่อแค่ขอให้พิมพ์ชื่อให้มันตรงกันนะครับ แล้วก็ตามที่โจทย์กำหนดว่าไฟล์มันชื่ออะไรนะครับ show dot php อ่ะอย่างนี้เห็นไหมชื่อต้องตรงกันนะครับเนี่ยเวลาสมมติ control แล้วคลิกไปเนี่ยมันต้องมาเปิดไฟล์นี้นะครับโอเคอ่าฮะทีนี้นะครับเราก็จะเขียนโค้ดขึ้นไปครับ เพื่อให้มันเป็นภาษา พี เอช พี ให้มันโชว์ข้อมูลจากฐานข้อมูลเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์เอาเอาง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราเอาแท็ก เอช ที เอ็ม แอล มาก่อนนะครับ เหมือนเดิมปุ๊บให้มันสร้างโครงสร้างขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วในตัวของตรงนี้ครับ ในตัวของ head นะครับ ในตัวของ head อาจารย์ enter ตรงนี้ลงมาเนาะนะครับ title อันนี้อาจารย์เว้นบรรทัดเพื่อให้เราเห็นความแตกต่างได้ง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ตรงนี้หัวหัวของเพจอาจารย์เขียนไว้ว่าโชว์แล้วกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับปึ๊บอ่ะตรงนี้เดี๋ยวเราจะใส่เป็นโค้ด พี เอช พี เข้าไปนะครับ เพื่อเป็นการเชื่อมต่อฐานข้อมูลนะครับ หรือถ้าปกติเราสร้างไฟล์ include ไฟล์ connect แยกต่างหากแล้ว include เข้ามาก็ได้ครับ ไม่ผิดแต่นี้คือเราจะแปะโค้ดเชื่อมฐานข้อมูลเข้าไปตรงๆเลย แต่ก็ต้องแปะในทุกๆหน้านะครับ ที่มีการการใช้ฐานข้อมูล เช่นการโชว์การ insert เข้าไปเงี้ยครับ เราต้องไปเชื่อมต่อกับทุกหน้าเนาะอ่ะใส่เข้าไปครับ พี เอช พี คือโค้ด พี เอช พี อันนี้เราเขียนแทรกเข้ามานะครับ แทรกเข้ามาในตัว tag เอช ที เอ็ม แอล เราก็ต้องบอกนิดนึงว่าไอ้โค้ดส่วนเนี้ยมันคือโค้ดของภาษา พี เอช พี นะนะครับ ก็ต้องใส่แท็กอย่างนี้เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วตั้งชื่อครับ ตั้งชื่อ hostname hostname นะครับ hostname อันนี้คือชื่อของของ host ของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ซึ่งตอนนี้เราใช้เป็นตัว local host อยู่นะครับ local host นะครับปึ๊บเราอย่าลืม semicolon ด้วยนะครับอ่า local host เสร็จแล้วต้องเป็น username นะครับ username เท่ากับเราใช้เป็น root นะครับ เพราะว่าเราใช้ของ XAMPP นะครับ เป็น local host ของ XAMPP ซึ่ง XAMPP เนี่ยอ่ามันเซตค่า username ให้ว่าเป็น root อยู่แล้วนะครับ เป็นพื้นฐานนะครับ username เสร็จแล้วเป็น password ครับ password อ่า password ของ XAMPP ไม่มีนะครับ ก็ปล่อยให้มันเป็นค่าโล่งๆเข้าไป แต่ก็ต้องใส่ตัวอ่าตัวนี้เข้าไปด้วยนะครับไอตัวฝนทองอีตัวขีดเดียวเนี่ยนะครับ แล้วก็ชื่อฐานข้อมูลครับ database database เราชื่อว่าอะไรครับ เราสร้างไว้แล้วนะครับ นี่ไงครับ database อยู่ตรงนี้นะครับ ชื่อ store นะครับ อันนี้คือ database นะครับ ชื่อ database อันนี้คือชื่อตารางนะครับ อยู่ใน database อีกทีหนึ่งชื่อ product นะครับ เราชื่อว่า store แล้วก็พิมพ์เข้าไปครับ อย่าลืมใส่ใส่ quote ให้มันด้วยนะครับ store ปึ๊บ อ่ะ ปิด ปึ๊บ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เรากำหนดไว้ก่อน กำหนดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สร้างตัวแปร con ขึ้นมา เพื่อเพื่อเป็นการเชื่อมต่อฐานข้อมูล con เท่ากับ mysql my อ่ะพิมพ์ผิด mysql i underscore connect นะครับอ่ะ underscore connect แล้วก็เปิดปิดอย่างนี้นะครับ ข้างในเราจะยัด อี สี่ ตัวนี้เข้าไปครับ เรียงลำดับได้เลยปึ๊บอ่ะ dollar sign เข้ามา sos นะครับอ่ามันขึ้นอย่างนี้ auto complete มาอยู่แล้วก็กด enter ได้เลยนะครับปึ๊บอ่ะถัดมานะครับ hostname แล้วก็ username อ่า enter ถัดมาครับ dollar sign แล้วก็ password ต้องเป็นตัว p p a s s อ่า password นะครับ password เสร็จแล้วก็ database นะครับอ่าครบ สี่ ตัวนะครับ semicolon ปิดนะครับ อันนี้คือการเชื่อมต่อฐานข้อมูลนะครับ ทีนี้ถ้าเชื่อมต่อสำเร็จนะครับ ใส่เป็นตัวเช็คเข้าไปหน่อยครับ ถ้าเชื่อมต่อสำเร็จนะครับอ่ะอันนี้ไม่เชื่อมต่อไม่สำเร็จเนาะใส่ใส่ตัวอ่าเครื่องหมายตกใจนะครับ เครื่องหมายตกใจ เพราะว่าเป็นตรงกันข้าม ถ้า con ไม่สำเร็จก็คือถ้าเชื่อมต่อไม่สำเร็จนะครับ ก็ให้แสดงคำว่า con error นะครับปึ๊บ con error นะครับ ปึ๊บหายตัว โอเค อ่า นี่คือการเชื่อมต่อนะครับ กด save ปึ๊บ อ่า ทีนี้ลองมาดูที่หน้าเว็บนะครับ กดไปที่แสดงข้อมูลนะครับ ไม่ขึ้นอะไร เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันแสดง มันเชื่อมต่อสำเร็จนะครับ มันก็เลยไม่ขึ้นอะไร ทีนี้ถ้าหน้าโชว์นะครับ ในหน้าโชว์ ถ้าเกิดว่ามันข้อมูลมันไม่สำเร็จล่ะนะครับ สมมุติจารย์ใส่ x เข้าไปที่ store ตัวหนึ่งอ่ะ มันจะไม่พบฐานข้อมูลแล้ว เพราะมันเราไม่มีฐานข้อมูลชื่อว่า store x สมมุติเราพิมพ์ผิดนะครับ กด refresh ปึ๊บ อ่ะ มันก็จะขึ้นว่ามัน error นะครับ ตามที่เราเราพิมพ์ไว้นะครับ ตามที่เราบอกไว้นะครับ มันก็จะขึ้น error อย่างนี้มาเนาะ แต่ถ้าเชื่อมต่อสำเร็จก็จะไม่ขึ้นอะไรนะครับ โอเค กด save ปึ๊บ อ่า refresh อ่า อันนี้เชื่อมต่อสำเร็จนะครับ ไม่ได้ขึ้นอะไรนะครับ อ่า เชื่อมต่อสำเร็จแล้วนะครับ step ถัดไปนะครับ step ถัดไปเราจะเขียนตัวตารางขึ้นมา สร้างตารางขึ้นมานะครับ ซึ่งมันจะอยู่ในตัวในภายในแท็ก body นี้นะครับ ภายในแท็ก body นี้นะครับ เพื่อที่จะ เพื่อที่จะเขียนตารางขึ้นมา เดี๋ยวเราจะเขียนตารางขึ้นมาเพื่อรับข้อมูลจากในฐานข้อมูลแล้วเอามาโชว์โชว์โชว์ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค อ่ะขั้นแรกครับเราสร้างตารางขึ้นมาก่อน พิมพ์ว่า table นะครับ enter ปึ๊บ table เสร็จแล้วนะครับ มี table head นะครับ th head อ่า th head table head นะครับ คือหัวตารางนั่นเองนะครับ หัวตาราง หัวตารางนี้เราจะเป็นค่าคงที่ที่เรากำหนดไว้นะครับ ค่าคงที่ที่เราที่เรากำหนดไว้ว่าหัวตารางเนี่ยชื่อคอลัมน์แต่ละแต่ละแถวเนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมีในฐานข้อมูล สี่ อันใช่ไหมครับ สี่ แถว อ่าเราจะตามนี้เลย เราจะตามนี้เลยหนึ่งมีหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ แต่เราเดี๋ยวจะเพิ่มอันที่ห้าเข้ามาก็คือเป็นเป็นคอลัมน์ลบนะครับ อันที่ห้าขึ้นมาตัวนี้นะครับ อ่า th เสร็จแล้วเป็น tr ต่อครับ table row ปึ๊บอ่า table row แล้วภายใน table row มี th ครับ th ปึ๊บเข้าไป th นะครับชึบเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ th อันแรกเป็นอะไรครับ product ไอ ดี แล้วก็กำหนดชื่อครับ เป็นรหัสเนาะ product ไอ ดี คำสั้นๆก็พออ่ะอันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องพิมพ์มาอีกแล้วก็ก๊อปมาครับปึ๊บสามสี่ห้าเนาะแล้วเราก็ค่อยเปลี่ยนคำเอามีรหัสมีชื่ออ่ะขอใช้คำง่ายๆแล้วกันเพื่อความไวนะครับ ราคา แล้วก็เป็นอะไรจำนวน เสร็จแล้วก็เป็นอ่ะลบนะครับชึบอ่ะลองมา refresh ปึ๊บอ่ะมันก็จะเป็นงี้นะครับ เป็นตารางขึ้นมางี้ แต่เรายังไม่เห็นเส้นหรอก เพราะว่าเรายังไม่ได้กำหนดให้มันมีเส้นนะครับ มันเป็นแค่ table เฉยๆนะครับ ทีนี้จะไปกำหนดเส้นให้มันก็ใส่เป็นเป็นสไตล์ให้ตัวในโค้ดตัวนี้นะครับ ใน tag table ตัวนี้ปุ๊บ เว้นวรรคมาทีนึงนะครับพิมพ์ว่า border ครับ Border border คือเส้นขอบ เราง่ายๆอย่างนี้เลยปุ๊บ border เท่ากับหนึ่งคือเส้นขอบเนี่ยหนาหนึ่งนะครับ อ่าเห็นไหมก็จะมีตารางแล้ว เอาง่ายๆ แค่ให้มันแสดงผลได้ก่อนนะครับ ไม่ต้องเอาสวยงามอะไรมากนะครับ table head ชึบอ่ะ table head นะครับ หัวตารางเสร็จแล้วนะครับ ถัดมานะครับ เราจะใส่เป็นตัวตัวในตารางเนื้อหาในตารางนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องแทรกเป็นโค้ด พี เอช พี เข้าไปด้วยเพื่อให้มันอ่าเพื่อให้มันรันตัว พี เอช พี เพื่อดึงข้อมูลออกมานะครับ เราจะใช้แทรกเป็นแท็ก พี เอช พี หลัง table table head เข้าไปนะครับ พี เอช พี ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเปิดแล้วก็ต้องมีปิดด้วยนะครับไม่งั้นก็จะ error นะครับอ่ะ พี เอช พี เปิดปิดอย่างนี้ เสร็จแล้วนะครับ เราสร้างตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับอ่าเขียนว่า เอส คิว แอล นะครับ เท่ากับนะครับ จากนั้นเป็นภาษาภาษา เอส คิว แอล นะครับ หรือ เอส คิว แอล นะครับ select ครับ select select ct อ่ะมันจะขึ้นเป็นสีน้ำเงินอย่างนี้นะครับ ถ้าเราพิมพ์ถูก select select คือการเลือกครับ เลือกอะไร เลือก star ครับ star select star แปลว่าเลือกทั้งหมดนะครับ star แปลว่าทั้งหมด star หรือไอตัวดอกจันเนี่ยนะครับ คือเลือกทั้งหมด from ครับ f r o m นะครับ พิมพ์ไม่ถูกนะ ถ้าพิมพ์ from ผิดเนี่ย มันจะขึ้นเป็นสีอื่นนะครับ ถูกจะต้องเป็นสีน้ำเงินนะครับ select star from from อะไร from จาก from ตัวนี้หลังจาก from เนี่ยต้องเป็นตัวนี้ครับ ต้องเป็นชื่อของตารางนะครับ อย่าเป็นชื่อฐานข้อมูลนะ ต้องเป็นชื่อตารางนะครับ เพราะว่าชื่อฐานข้อมูลเนี่ยเราใส่ไว้แล้วข้างบน ข้างล่างตัวนี้จะต้องเป็นชื่อตารางนะครับ select star from ตารางที่ชื่อว่า product นะครับ product นะครับ หรือว่าถ้าโจทย์เป็นอย่างอื่นก็ต้องดูดีๆนะครับ ตรงนี้เป็นชื่อตารางนะครับ ชื่อตารางนะ โอเค เสร็จแล้วใส่ semicolon ครับให้มันเลือกทั้งหมดมา ดึงข้อมูลทั้งหมดมา แล้วเดี๋ยวจะให้มันมาแสดงนะครับ อ่ะ ทีนี้เรา อ่ะ dollar sign ไปกันครับ สร้างตัวแปรกันชื่อว่า show นะครับเดี๋ยวเว้นบรรทัดก็ได้ครับอย่างงงเว้นบรรทัดเห็นง่ายๆนะครับ เท่ากับนะครับ show เท่ากับ mysqli นะครับ underscore query q u e r y query query แปลว่าการดึงข้อมูลออกมานะครับ เรียกข้อมูลลงมาดูเนี่ย เรียกว่า query นะครับ query อ่ะ query ตัวนี้เราก็ตามด้วยตัวแปร con นะครับ คือ query มาจากอะไรนะครับ query มาจาก con นะแล้วก็ shift S Q L นะครับ ซึ่งอี con ตัวเนี้ยมันก็คือจากอี con ตัวข้างบนเนี่ยแหละครับ เนี่ยครับ เนี่ยถ้าเราเอามาชี้เนี่ย มันจะเขียนบอกนะครับ ว่าแต่ละตัวเนี่ยพารามิเตอร์แต่ละตัวเนี่ยมันคืออะไรนะครับ เอส คิว แอล ก็คือมาจากตัวนี้นะครับ ให้เรียกเรียกมาจากไหนเชื่อมต่ออะไรเรียกมาจากไหนนะครับ ก็ตามนี้เนาะ เรียกมาโชว์แล้วนะครับ อ่าทีนี้นะครับใส่เงื่อนไขเข้าไปครับ ตัวเงื่อนไขคือตัว if นะครับ if อ่ะ show นะครับ ถ้าตัว show เนี่ยที่มันดึงข้อมูลออกมาเนี่ยนะครับอ่ะ arrow นะครับ arrow num row num underscore row นะครับ num row ก็คือจำนวนแถวเนี่ยมันมากกว่าศูนย์นะครับ ถ้าจำนวนแถวเนี่ยมันมากกว่าศูนย์อ่ะใส่เงื่อนไขนะครับ ถ้าจำนวนแถวเนี่ยจำนวนแถวในตารางเนี่ยครับมีค่ามากกว่าศูนย์ก็คือหมายความว่ามันมีข้อมูลในตาราง ถ้ามีข้อมูลในตารางนะครับ ก็ให้ให้เรียกข้อมูลออกมา ใช้เป็น loop while นะครับ ใช้เป็น loop while ฟึบ while อ่า dollar sign นะครับ สร้างตัวแปร row ขึ้นมา row เท่ากับอ่า dollar sign ครับ show เท่ากับตัวแปร show แล้วก็อ่า arrow ครับ fetch ch fetch underscore assoc นะครับ ตัวนี้ปึ๊บอ่ะขึ้นอย่างนี้นะครับ while คือ loop เราใช้ loop ดึงเข้ามานะครับ ถ้าไม่ใช้ loop เนี่ยข้อมูลจะมาตัวเดียว แต่ถ้าใช้ loop เนี่ยมันจะดึงออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนจนจบเงื่อนไขนะครับอ่ะก็คือถ้ามันยังมีข้อมูลในตารางอยู่เนี่ย ให้เรียกข้อมูลออกมาเรื่อยๆเลยนะครับ เรียกข้อมูลออกมาเรื่อยๆเลยนะครับ โดยเราจะกำหนดเป็นตัวแปรนะครับ ตัวแปรสำหรับข้อมูลดึงมา เช่น ตัวแรกเป็นอ่ะอาจารย์จะเอาชื่อในนี้มาเลยนะครับก๊อปตัวนี้มาเลยอ่ะ copy ละปึ๊บวางนะครับ ให้ชื่อเหมือนกันเลย เท่ากับนะครับ dollar sign row ปึ๊บใส่ quote ให้มัน แล้วก็ฟึบชื่อนี้ครับ ชื่อจากฐานข้อมูล เอาให้ตรงกันเลยนะครับ ชื่อนี้เป็นชื่อจากฐานข้อมูลนะครับปึ๊บอ่ะสร้างให้ครบ สี่ ตัวครับอ่ะตัวนี้เดี๋ยวก๊อปมาเลยแล้วเราเดี๋ยวเราเปลี่ยนเปลี่ยนคำข้างใน สอง สาม สี่ นะครับปึ๊บอ่ะก๊อป product name มาต่อปึ๊บ double click ตรงนี้ก๊อปได้นะครับปึ๊บ double click อ่ะวางก๊อปแล้วก็วางครับก็ double click ตัว price อีกปึ๊บอ่ะเปลี่ยนหน้าปึ๊บวางปึ๊บปึ๊บ price นะครับเสร็จแล้ว คิว ที วาย ปึ๊บปึ๊บนะครับอ่ะสร้างตัวแปรสำหรับเก็บค่าจากที่ดึงออกมานะครับ ที่เราดึงออกมาจากตัวฐานข้อมูลนะครับ เสร็จแล้วให้ echo ครับ echo เพื่อให้มันแสดงผลออกมา ถ้าไม่ echo เนี่ยมันจะไม่แสดงผลนะครับ ทีนี้ใส่เป็น text ตัวตารางก่อนนะครับ ให้มัน echo ตัวตารางออกมาปึ๊บ td tr แล้วก็ td นะครับ แล้วก็จุดครับต่อด้วย dollar sign ตัวแรกนี่ตัวแรกตัว products มันไม่ขึ้นไม่เป็นไร ไอ ดี ตัวนี้นะครับเอาตัวนี้มาแสดงแล้วก็เดี๋ยวไล่มาเรื่อยๆ เป็น product name product price product คิว ที วาย นะครับ ซึ่งตัวนี้เดี๋ยวเราก๊อปมาเลยก๊อปมาชึบก๊อปได้ไหมปึ๊บอ่ะ Ctrl C มาครับปึ๊บ enter มาจุดสักทีหนึ่งจุดทีหนึ่งเพื่อให้มันเชื่อมนะครับ เชื่อมกัน ถ้าไม่จุดเนี่ยมันจะ error นะครับ จุดเพื่อให้มันเชื่อมกัน ทีนี้ด้านหน้าเป็นเห็นไหมมี ที ดี เปิดแล้วตรงนี้เป็น ที ดี ปิดนะครับ ปิดแล้วก็ ที ดี แล้วก็เป็นเปิดตัว ที ดี ของของตัวใหม่ขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราจะก๊อปตัวนี้ไปแล้วก็วางนะครับให้มันมีสี่บรรทัดปุ๊บนะครับ ตามหัวตารางเนาะทีนี้ข้อมูลข้างในเปลี่ยนครับอ่านี่เป็น product name อันนี้ product price นะครับ แล้วก็ product คิว ที วาย ตัวนี้ปึ๊บอ่ะตัวนี้นะข้างหน้านี้เหมือนกันหมดนะครับ เหมือนกันหมด เสร็จแล้วนะครับ แถวที่เป็นตัวลบนะครับ แถวที่เป็นตัวลบก็ ตรงนี้ยังเหมือนเดิมอยู่นะ ตัวนี้ยังเหมือนเดิม ข้างหน้าเหมือนเดิมนะ แถวที่เป็นคอลัมน์ลบนะครับอ่ะตัวนี้ยังเหมือนเดิมนะครับ แล้วจุดนะครับ เราใส่อ่ายังไม่จุดยังไม่จุดนะครับ ข้างในในตัว quote นี้นะครับ ตัว quote นี้อ่ะเราใส่เป็นแท็ก A เข้าไปครับ href อ่ะตัวนี้อาจจะต้องพิมพ์เองนิดหนึ่งนะครับแล้วใส่ quote เดียวเข้าไปนะครับ คือข้างนอกมันเป็นอ่าสองขีดใช่ป่ะ ข้างในก็ต้องเป็นขีดเดียวนะครับ ไม่ให้มันทับกัน เดี๋ยวมันจะคิดว่าเป็นเป็นอ่าตัวเดียวกันเนาะ แล้วก็ใส่เราจะลิงก์ไปที่หน้า del ครับ delete อ่ะ delete ก็ได้เต็มๆ dot php นะครับ แล้วก็ใส่พารามิเตอร์เข้าไปให้มันด้วยนะครับ ใส่ค่าที่ส่งไป ค่าเป็น products เราจะส่งค่า product อันนี้สำหรับการลบนะ อันนี้ทำเผื่อไว้สำหรับตอนลบนะครับ product ไอ ดี อันนี้เราส่งค่า product ไอ ดี เข้าไปนะครับ เท่ากับ dollar sign ใส่ตัวนี้เข้าไปเลยครับ ก๊อปตัวนี้ไปเลยก็ได้ ชึบมา ก็วาง วางตรงนี้ อ่ะ เท่ากับนะครับ เมื่อ product ไอ ดี เป็นอันนี้ อ่ะ แล้วก็ tag A ปิด ปึ๊บปึ๊บ อ่ะ ใส่ปิด slash ด้วย A แล้วก็ช่องว่างระหว่าง A เปิดกับ A ปิดก็คือข้อความที่จะแสดงผล แล้วก็ใส่คำว่าลบเข้าไปนะครับอย่างนี้ แล้วบรรทัดนี้นะครับ ใส่จุดอีกเพื่อให้มันเชื่อมนะครับ เชื่อมกัน ถ้าไม่ใส่จุดเนี่ยมันจะไม่เชื่อมกันนะครับ อ่ะ ใส่จุดแล้วก็เป็นตัวนี้นะครับ slash ไม่ เปิดก่อน อ่ะ slash td นะครับ td เพราะว่าตรงนี้ td เปิดแล้วใช่ป่ะ แถวนี้ก็ต้อง td ปิดนะครับ td ปิดเสร็จแล้วก็เป็น slash tr ปิดนะครับปึ๊บพอมันเปิดอยู่ตรงนี้ tr มาปิดตรงนี้นะครับ อย่างนี้โอเค เสร็จแล้วก็ชึบอ่ะปิด quote ซะ แล้วก็ปิดด้วย semicolon อย่างนี้นะครับ อ่านี่คือถ้าข้อมูลมันมีนะ ถ้าข้อมูลยังมีตารางอยู่ก็จะเรียกออกมาเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ถ้าข้อมูลมันไม่มีนะครับบรรทัดนี้ตรงสีเหลืองนี้ใส่ else ครับ เงื่อนไขว่าถ้ามันเป็นเท็จก็คือข้อมูลมันหมดแล้ว ให้แสดงว่า echo คำว่า ศูนย์ result ออกมานะครับ ก็คือไม่มีข้อมูลแล้วนะครับ ไม่มีข้อมูลแล้วอันนี้ปิดนะครับ อ่ะปิดเสร็จแล้วจบยังยังไม่จบนะครับ ทีนี้เรียกข้อมูลออกมาเสร็จแล้ว เราต้องมีการปิดฐานข้อมูลด้วยครับ ก็สร้างตัวเอาตัวแปร con ขึ้นมาครับ เรียกตัวแปร con ขึ้นมา แล้วก็ arrow นะครับ close ไม่ใช่พิมพ์ผิด c l o s e อ่า close นะครับวงเล็บเปิดปิด อ่าปึ๊บ semicolon นะครับ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย ก็จะตามนี้อาจจะมาดูผลลัพธ์กันนะครับปึ๊บอ่าผลลัพธ์ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ตามที่ตามที่ในตัวของฐานข้อมูลเรามี เช่นสมมุติอาจารย์จะเพิ่มสินค้าไปอีกอันนึง สมมุติเพิ่มจากฐานข้อมูลตรงๆเลย เป็น ศูนย์ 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 สอง นะครับ ศูนย์ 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 สอง เอาเป็นอะไรดี มะขามอ่ะมะขาม ราคา ห้าสิบ บาท มีทั้งหมด สามสิบ ชิ้นนะครับ กด go อ่ะนี่เราเพิ่มเข้าไปแล้วนะครับ อ่ะมา refresh หน้าเว็บนะครับปึ๊บ เห็นไหมครับ ก็จะมีเป็นการเรียกข้อมูลมา นี่ก็สำเร็จแล้วนะครับสำหรับหน้าโชว์นะครับ